พูดนะเอ้ยผมนะครับพี่น้อง เอ้ยพูดนะครับ อู้ อู้ปาดปาดพูดนะ โอ้ โอ้ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ โอ้ โอ้ปาดทั่วปาดพี่น้องเห็นทุกคนครับ พูดนะ ไปเลยครับ โอ้ยไป เอ้ยพูดนะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานบ้านท่าเสาครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาหายามกุ้งคือเก่าแล้วเนาะครับ ใส่ไว้ตั้งมือว่านนี่แหละครับนี่ จักสิโศกสิมานบ่ครับนี่เป็นตะไดบ่ครับ แต่ก็ใส่เหียสูตรเก่าแล้วครับ ขันอยากฮู้ก็เบิ่งพุ่นละเด้อครับถ่ายคลิปพุ่นละครับ ขันบ่มานก็บ่ต้อง <laughs> เอาไปเฮ็ดเด้อครับผม ไปครับ โอ้ โอ้ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย สภาพไม้ก็เดิมๆนี่แหละครับ นี่แหละครับใส่ไปนี่แหละครับน้ำขางปลาไปนี่แหละขึ้นเขาไปนี่แหละนี่ แต่สองหลังก็อยู่หน้าสปริงเวย์นี่แหละครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งดูครับหลังแรกเป็นได แหกหมานบ่ครับ นี่ครับ อู้ โอ้ โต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  ปาดครับพุ่นนะ ปีด โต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  พุ่นนะเอ้ยพุ่นนะครับพี่น้อง เอ้ยพุ่นนะครับ เจียวครับเจียวพัน ครับหลังแรกอะโอเคพอได้อยู่ครับ จัดไปเลยครับก้อยเงี้ยๆครับผม พุ่นนะโอ้ยเจียวครับเจียว เมื่อใดก็ได้มายามแต่ยังมือแรงเนาะครับเนาะ <laughs> ใส่ถิ่มไว้ยากน้ำงานครับผม บ่ค่อยได้หยุด โอ้ รุ่นหลังต่อไปครับผม ใกล้ๆกันนี่แหละครับนี่ <laughs> เป็นได้ครับเป็นได้ตัววะครับ เป็นได้ครับ ห่วย ห่วยเอาได้นอเนาะ โอ้ยังไงโอ้ โอ้ ฟังเสียงครับ โอ้ โอ้ปาดปาดพูดนะ โอ้ยเด็กก้อยนึงอยู่ครับผม เจียวครับเจียว โอ้ย ครับ โอ้ก็โอเคอยู่ครับนี่พอได้อยู่ครับ โอ้แต่ว่าหวกหลายโพดนี่ โอ้เขาดีแต่หวกไหม โอ้ทางนี้หมวกหวกคือเขาหลายเลยครับหวกไหม โอ้ ครับโอ้ยบดตึมก็ตั้งตะกวนเนาะครับเนาะ <laughs> แต่ก็พอได้กว่าอยู่ครับ ไปครับพุ่นนะ โอ้พุ่นนะครับ เจ๋วเจ๋วตัวงามครับผมเนี่ย เขาเจ้าก็จะมาใส่หากินเรื่อยเนาะครับเนาะ ห้างกุ้งห้าง โอ้ยบรรยากาศ <laughs> เดี๋ยวไป เก็บหลังทางในออกมาก่อนเลยครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ โอ้เห็นเขาแล้วครับวันนี้ <laughs> ครับ มาหอนแล้วครับ ทั้งเบิดก็ใส่อยู่เก็ดหลังแล้วเนาะครับเนาะ ก็ได้กิน โอ้ แสดงว่าคน พี่น้องคนมาตองเด้ครับนี่ นี่หลังนี้ห้อยคนมาตองเอาได้นี่ เพราะอีสานมันตะเสายัดสุไปในพุ่นครับนี่เนี่ย เขาจะมาลักยามครับผมนี่ นั่นนี่ พุ่นที่จีใส่ไปพุ่นครับในพุ่นนะ มึงดูล่ะ เป้าสาเลยครับผม โอ้ยบ่มีหยังเลยครับหลังนี่ มีอยู่น้อยเดียวครับนี่เบิ่งกับหูเลยว่าคนมาลักยามครับผม โอ้ยค่ะ เดี๋ยวเบื้องหลังนี้แล้วครับเป็นช่วงใด มาหากินไผกินมันเนาะเนาะ หลังนี้นะครับ เป็นจังได หลังนี้ส่งอยู่ในอยู่นี่แต่ว่าหลังนั้นเนี่ยโดนแท้ครับ เพราะว่าเกาหลีเพิ่นบ่เข้ามาดอกครับแนวหมู่นี้ นะครับหลังนี้เป็นไงครับ นี่ครับลุ้นน้ำกันครับผม โอ้ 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 อันไหนหลังนี่ โอ้ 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 พอได้อยู่ครับพอได้อยู่พูดนะ ผ่านครับผ่าน ครับ พอได้อยู่ครับหลังนี้ พอได้ก้อยอยู่ครับ แต่ว่าหลังนั้นที่โดน ทางใดบัวมาเจาะจากประเทศใดจากนั้นก็บ่รู้เนาะครับ หลังข้างกันก็ถือคนอันสอยไปกินแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิบ่ได้แล้วว่าเพิ่นยังมาเอากับปานเพิ่นไปกินแล้วเนาะครับก็บ่ได้ว่าดอก แต่ก็ ใครอยู่บ่รักเอาอัน มุงไปนำจังหวัดกวนเอามุงไปนำครับเอาฮอดกุ้งเอาฮอดมุงเป็นพร้อม หลังนึงอยู่มุมพุ่น เอาครับ เพราะว่าเจ้าของมาซ่าเนาะครับยามซ่าเพิ่นก็ยามก่อน ปล่อยเพิ่นไปกินเอาครับ สวยๆงามๆครับโอ้ฟงออก2 3โอ้ โอ้ไปครับ โอ้ ดูครับ <laughs> เดี๋ยวพอ10 ตัวโอ้ยหลังสอง ถือมือดี ถือมือดีลอยไป ถือมือดีลอยไปก้อย โอ้ยเบิ่งนะครับหลังนี้เป็นได หลังที่เท่าใดบุครับจำบ่ได้ <laughs> โอ้ นี่ หลังนี้ก็โดนครับนี่ มันก็เป็นห้อยยางเปียกๆผุนห้อยกระเจ้าบูลงไปพี่น้อง ห้อยตีนโอ้ยขี้ลายเกินไป พุ่นนะ มุงกับพับแปลงแสงนะครับลมแปลงยางอยู่ พุ่นนะ นี่ยังเล่ดอกพี่น้องเอ้ย พุ่นนะมึงดูล่ะ เฮ็ดกับเฮ็ดขี้ลายอยู่นี่กันใส่ดีๆมาให้ใครอยู่ครับ ร้อยมายามมื้อเช้านี่แหละครับเพราะว่าเบิ่งอัน ห้อยเป็นเปียกๆไหมครับลงมาเดี๋ยวลงมานี่ สองหลังแล้วเขาเจ้าซอยไปกิน แต่ว่าหลังนั้นเพิ่นสิบ่เห็นหรอกครับเลยบ่ได้เอา มึงดูล่ะ สิเป็นยามไปมื้อเช้านี่แหละครับมันสวยๆนี่วัว ซ้ำกันเลยนะครับหลัง เขาเจ้าเอา นี่เนาะครับเพิ่นว่า โอ้ยมัดจังได๋เนาะมัดให้บ่ที่เนาะผู้มัดน่ะ โอ้ย นี่แหละครับ เหลือจากข้าเจ้าเอาครับนี่ สิยามมื้อเช้านี่ละสวยหลายมาสวยหลายค่าเฮ็ดงาน โอ้ยเนี่ยตัวเพิ่นว่า คนเฮาเนาะครับรู้หน้าไม่รู้ใจเนาะครับ ว่าอยู่มันก็เป็นทรงพับๆ กระเทือนหลายก็ บ่กู้ให้โลดเนาะครับเนาะจังบ่ได้ลงไปยามยากหอยไว้ให้โลด โอ้ย คุยตะมาอีกตัวนี้เนาะ คุณครับหลังหนึ่งทั้งใต้พุ่นครับกันเมาอีกก็เจ๊งเติบแล้วครับนี่ แบบบ่แม่นธรรมดาแล้ว <laughs> แต่ว่าเสียกับผาดอยู่คือเก่าอยู่บ่พูดนี่ สิตั้งหาลักเอาคักเนาะโอ้ย บ่ต้องไปใส่มันลำบาก <laughs> หาลักเอาเลย ปึ๊บ แสดงว่าหลังนี้บ่เห็น เขาเจ้าบ่เห็นหลังนี้ มึงรู้ครับขันหลังเขาเจ้าบ่นี่เป็นจั่งใด สิมานบ่ครับ สิพอได้บ่ครับ โอ้ โอ้ เป็นไงครับ เป็นไงครับหลังนี้ โอ้ โอ้ โอ้ปาดตัวปาดพี่น้องเห็นบ่ผลครับ ปาดปาดปาดปืดมันก็คุ้มเด้ครับทั้งสี่คนนะ โอเคครับโอเคผ่านครับผ่าน ครับหลังนี้โอ้โหตะวันซ่อนอะไรครับคนนะ ตึมเลยครับโอ้โหเจ๋วครับเจ๋วคนนะ ไปเลยครับ โอ้ยไป เฮ้ยพุ่นนะเป็นเงาเป็นเงาเลยครับผมโอ้ ผ่านครับผ่าน แดงสีสุหลังนี่เต็มทางสีแท้ครับเนาะ ถ้าสำนีก็หนาตึ๊บเลยนี่ โอ้ จากหลังหรือบุนี่ จนเงียสิบ่ยั่งครับเนี่ยโอ้ยถ้ามันขอหลายจังซี่ล่ะครับเงียนี่บ่เหลือเลย ใครอยู่เขาเจ้าบ่มาพอหลังนี่ แต่ก็ยังอีกหลังนึงครับผม เดี๋ยวรุ่นอีกหลังสุดท้ายครับ นะ รุ่นหลังสุดท้ายครับผม เป็นหลังสุดท้าย ลงลุยเลย เดี๋ยวครับหลังสุดท้ายครับ ได้ตื่มขึ้นหลังนั้นก็แค่นี้ครับหลังสุดท้าย เป็นไดหลังนี่ ได้ครับ พอได้บ่ครับ อู้ ป้าทู ป้าด โอเคอยู่ครับโอ้ย ผลครับผม ผ่านครับผ่าน เดี๋ยวไปเก็บมันเก้าผลแล้วครับตาน้ำแล้วครับ สภาพไม้ ปานปลาน้ำบ้านเฮาหรอครับนี่ก็ได้คือกันเลย น้ำนี่ใสดีครับ จะนั่ง มันนี่เป็นตะนั่งพักผ่อนขนาดนะครับนี่พุ่นไหลลงพุ่นสปริงเวย์พุ่นครับ ไหลลงไปในหอมพูนทางไก่ทงไฮทงหน้าพุ่นครับพุ่น นี่ก็ถือว่าได้อยู่ครับผม เขียวอยู่ครับ ครับหลังนี้ก็พ่อได้อยู่ครับนี่หมานอยู่ครับพุ่นนะไป พุ่นนะอุ้ยเอ้ยเอาหมาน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  โอ้ถือว่าผ่านอยู่ครับพ่อได้กินอยู่ นี่แหละครับผลงาน มื้อนี้ <laughs> พ่อได้ก้อยอยู่ครับ แล้วก็นี่ครับชุดหนึ่งครับผมนี่ แช่ไว้ครับยานกุ้งตายครับผมนี่ เพอหมุนเข้าไปทางใน ก็เลยเทใส่ตะเกียงนี้ไว้ครับ ครับนี่ก็พ่อได้กินอยู่แล้วครับเนี่ย ดีก็เฝ้าครับผม ซุ่มเพิ่น ยามไปกินไก่เพิ่นไปกินรวด <laughs> เขาเจ้าก็สิบ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นจังมาเอาไป ใครอยู่เพิ่นบ่เบิด เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่ครับห้ามละเอียดเท่านี้แหละครับ ใส่ไปเลยครับ สองถ้วยครับ เลยครับสองถ้วยง่ายๆครับผม นี่ครับถ้วยรุ่นนี้แหละ เดี๋ยวแต่เฮาสิใส่หน่อยใส่หลายเนาะครับเนาะ กับข้าวเจ้าครับผมเนี่ย ใส่ไปเลยครับ พอให้มันจับเป็นก้อนครับผมเนี่ย ข้าวเจ้าซุ่มเฮาเหลือกินก็ได้ครับแช่ตู้เย็นไว้เอา ง่ายๆครับง่ายๆ นี่ก็น้ำน้อยนึงครับน้ำเปล่าเฮาเนี่ยแหละครับ หยอดไปเรื่อยๆครับผม คนไปเรื่อยครับโอ้เขาก็ฮ้อนหลาย นี่ครับอันนึง น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้ครับซุ่มเฮาทอด ปลาทอดหมูทอดหยังนี่แหละครับ หยอดไปเลยครับนิดหน่อย เพื่อกระจายความมันครับ ครับนี่ก็โอเคแล้วครับนี่เป็นก้อนแล้ว ซึ่งนี่ก็ใส่ได้แล้วครับผม บ่เกี่ยงนะครับว่าเขาน้อยเขาหลาย ห้ามหลายห้ามน้อย ห้ามหลายก็ดีครับเนี่ย บ่มีสูตรตายตัวครับกาเอาครับ ก็ใส่ซ้ำนี่แหละครับผมเนี่ย เขาแล้วเขาก็มาปั้นใส่นี่นี่แหละครับเนี่ย ดีที่สุดเลยครับปั้นใส่นี่เนี่ยกุ้งก็สิบ่กินเบิดไว้ครับผมเนี่ย ถุงหอมถุงกระเทียมนี่แหละ เอาครับสูตรก็มีเท่านี้ละเด้อครับง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องเฮ็ดยากครับ เดี๋ยวก็ไปซื้อหัวอาหารมันกินอยู่ห้ำซื้อเป็นถุงปุ๋ยเลยครับเนี่ยใส่ได้ด่วนอยู่ครับ เขาก็เอาซุ้มเขาเหลือกินเหลือใส่เฮาแล้วครับเขามันเหลือก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ขอให้มีห้ำมันเขาแล้วล่ะครับเนี่ยเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละเด้อครับ